สวัสดีค่ะ ชื่อสมศรีคำพันธ์นะคะ ตำแหน่งหัวหน้างานบริการปฐมภูมิและสร้างเสริมสุขภาพ โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ก็เรามีหน้าที่ในการดูแลสุขภาพประชาชนอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ การตรวจคัดกรองความเสี่ยงต่างๆ ที่จะส่งผลให้ประชาชนเกิดโรค เช่นโรคเรื้อรังในอนาคต ได้แก่พวกโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูงนะคะ หัวใจและหลอดเลือด แล้วก็รวมไปถึงโรคสโตรกนะคะ อัมพฤกษ์อัมพาตต่างๆนะคะ ที่ผ่านมาเราเจอปัญหาว่า ค่าผลการตรวจร่างกายต่างๆเนี่ย เวลาอธิบายให้กับผู้ป่วย ได้รับทราบรับฟังเนี่ยมัน ยากต่อการจดจำ ยากต่อการเข้าใจ แล้วก็อาจจะทำให้ขาดความตระหนักนะคะ ว่าเออตอนนี้มีปัจจัยเสี่ยงต่อสุขภาพแล้วนะ ต้องป้องกันอย่างไรนะคะ คืออาจจะมองไม่เห็นภาพนะคะ เราก็เลยมาช่วยกันคิดกับทีมงานปฐมภูมิ แล้วก็ทางทีมประชาสัมพันธ์นะคะ ว่าเราจะทำยังไงดีให้ประชาชนเนี่ยเขาได้รับรู้ถึงการผลการตรวจสุขภาพของตนเอง ด้วยความเข้าใจและเกิดความตระหนักนำไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพในข้อที่ยังไม่ค่อยดีนะคะ หรือผลการตรวจที่ไม่ค่อยดีในปัจจัยต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะทำให้ลดความเสี่ยง ลดปัจจัยเสี่ยง ก็จะได้ไม่ป่วยไม่เป็นโรคนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของการมาผนวกกับเรื่องของ ความเชื่อนะคะของประชาชนคนไทยเกี่ยวกับเรื่องของการดูดวงนะคะ การดูว่าทำนายว่าชีวิตจะดีขึ้นหรือจะแย่ลงนะคะ โดยการที่เรานำค่าตัวเลขต่างๆนะคะมา ประยุกต์แล้วก็ปรับใส่เข้าไปในตารางนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะคล้ายๆกับการดูดวงดูกราฟชีวิตทั่วๆไปนะคะ แต่ว่ารายการที่เราเลือกนำมาพล็อตนะคะ ก็จะเป็นรายการที่ ในเชิงวิชาการก็คือเป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับภาวะเมตาบอลิกซินโดรมนะคะ ซึ่งภาวะนี้จะมีความผิดปกติในระบบการเผาผลาญของร่างกาย แล้วก็นำไปสู่การเกิดโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูง หรือโรคหัวใจและหลอดเลือดในอนาคตได้นะคะ รายการต่างๆก็จะประกอบไปด้วยพื้นดวงนะคะ พื้นดวงก็คือเส้นรอบเอว เส้นรอบพุงของเรานะคะ ถ้ามีเส้นรอบพุงที่ผิดปกตินะคะ ผู้ชายเกิน เก้าสิบ ผู้หญิงเกิน แปดสิบ นะคะ นั่นหมายความว่าไขมันสะสมบริเวณนั้นเยอะนะคะ ก็จะทำให้เกิดภาวะ insulin resistance เกิดปัญหาโรคเบาหวานในอนาคต ก็ถือเป็นพื้นดวงเดิมของคนคนนั้นนะคะมาประกอบกับปัจจัยอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็เช่นดาวความดันโลหิตนะคะ ดาวความดันโลหิตเนี่ยถ้ามีค่าสูงเกินผิดปกตินะคะ ก็จะทำให้เกิดโรคได้นะคะ ดาวเบาหวานนะคะ ก็คือเป็นค่าผลการตรวจระดับไขมัน เอ้ย ระดับน้ำตาลในร่างกายนะคะ แล้วก็ดาวไตรกลีเซอไรด์นะคะ เป็นไขมันตัวหนึ่งที่จะทำให้เกิดโรคนะคะ แล้วก็ส่วนอีกหนึ่งตัวก็จะเป็น ดาวสโตรกนะคะ ก็คือค่าไขมัน เอช ดี แอล นะคะ ซึ่งต้องมีมากๆถึงจะดีนะคะ ค่ามอนิเตอร์ต่างๆเนี่ยเราจะนำมาปรับนะคะ อะไรค่าค่าที่ แสดงว่าเป็นผลการตรวจที่ดีเราจะเอาไว้ด้านบนเหมือนชีวิตอยู่บนสวรรค์นะคะเป็นใช้สีสัญลักษณ์เป็นสีเขียวเพราะฉะนั้นเวลาประชาชนมาพอดกราฟหรือจุด ค่าผลการตรวจแล้วอยู่ในโซนสีเขียวนะคะก็สื่อให้เห็นว่าดีแล้วแล้วก็คงทำความดีนั้นต่อไปนะคะส่วนค่าใดที่มาอยู่ในเส้นเกณฑ์สีเหลืองนะคะหรือรองลงมาเช่นสีส้มหรือสีแดงแดงเข้มนะคะค่าค่าที่อยู่ในจุดเหล่านั้นแสดงถึงไม่ดีนะคะไม่ดีจะต้องเอ่อต้องเลือกแล้วว่าจะอยากจะเป็นคนสุขภาพดีอยากจะอยู่สีเขียวหรืออยากจะเป็นคนที่เจ็บป่วยนะคะหรือบางเกณฑ์ก็คือถ้าอยู่ในโซนส้มเราบอกว่าต้องไปสะเดาะเคราะห์แล้วนะคะในคำความหมายการสะเดาะเคราะห์คือคุณต้องไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพไม่งั้นถ้าปรับมาอยู่โซนสีแดงปุ๊บคือคุณจะเจ็บป่วยล้มหมอนนอนเตียงนอนโรงพยาบาลนะคะเ, เวลาเราเอามาพอดกราฟเนี่ย ทำให้ประชาชนหรือบุคลากรที่ตรวจสุขภาพไปแล้วเนี่ยเห็นภาพชีวิตตัวเองเด่นชัดมากขึ้นว่าชีวิตดีกี่ข้อ แย่กี่ข้อนะคะถ้าถ้าแย่เกินกว่าสามข้อนั่นแสดงว่าไม่ดีแล้วค่ะแนวโน้มที่คุณจะป่วยแน่นอนนะคะแต่ถ้าเราทราบตั้งแต่เริ่มต้นแบบนี้เรานำมาปรับปรุงแก้ไขยังทันอยู่นะคะออกกำลังกายพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะคะแล้วก็ผ่อนคลายความเครียดนะคะแล้วก็มีเป็น คิว อาร์ Code ให้ไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะว่าในแต่ละด้านที่มีปัจจัยเสี่ยงเนี่ยเราจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพวิถีชีวิตอย่างไรให้เรากลับมาอยู่ในโซนสีเขียวได้นะคะก็อันนี้ได้ทดลองทำมาสักระยะหนึ่งนะคะแล้วก็มาเปิดตัวในงานนี้นะคะอย่างเป็นทางการซึ่งเสียงตอบรับเนี่ยดีมากเลยค่ะก็คือทำให้เขาเข้าใจง่ายขึ้นนะคะจดจำง่ายแล้วก็เกิดความตระหนักนะคะว่า เขาก็จะรู้สึกว่าชีวิตมันตกต่ำมันจะต้องแก้ต้องปรับนะคะก็ทำให้ คนไข้หรือประชาชนของเราเนี่ยเกิดความตระหนักในเรื่องของการมาดูแลสุขภาพป้องกันโรคมากขึ้นค่ะ